สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เกาะกระแสดวงกับอาจารย์วทัญญา วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของลัคนาราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร ตัวท่านไปอยู่ที่ไหน ณ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ตัวท่านขณะปัจจุบันนี้นั่งอยู่ในภพลาภะ ในวันที่สอง ตัวท่านเองคือดาวพุธจะถอยหลังเข้าไปที่ราศีมีนนะคะ ราศีมีนก็คือภพกัมมะของของท่านนั่นเอง ท่านจะได้ยุ่งเกี่ยว นะคะกับเอกสารสัญญา ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงาน หรืออาจจะได้เดินทาง นะคะสื่อสารกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ของคนลัคนาราศีเมถุน นะคะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา นะคะจะเซ็นอะไรก็ต้องระมัดระวัง ให้รอบคอบอ่านให้ละเอียด วันที่สี่นะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าลัคนาราศีเมถุนนะคะย้ายเข้าเมถุน ก็คือตัวท่านเอง นะคะ จะเจอ ดาว ศุกร์ ไปทับตัวท่าน ดาวศุกร์จากเรือนวินาศ ก็หมายถึงว่า ท่านจะได้ทำอะไรที่มัน ไกลบ้านไกลตัวเอง ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำหรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง และอาจจะมีเงิน ที่ ท่านหาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือคนจากต่างถิ่นแดนไกลมาเยี่ยมเยือนท่านก็เป็นไปได้ นะคะ วันที่หกดาวพุธคือตัวท่านเองกลับเข้ามาที่ราศีเมษอีกหนึ่งครั้ง นะคะก็อยู่ในภพของลาภะ แต่ที่มันไม่ดีก็คือไปเจอ กับดาวราหูเพราะดาวราหูเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกกัน กับตัวท่านเองก็คือดาวพุธ เรื่องของเอกสารนะคะที่มันจะสอดไส้เข้ามา หลอกลวงไม่จริง เรื่องพวกนี้ก็ต้องระวัง อาจจะเกิดขึ้นเป็นทุกขลาภก็ได้ได้เงินมาอาจจะมีคดีความตามมาด้วยก็ได้ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนหรือท่านอาจจะได้โชคลาภหรือเงินทองพิเศษ จากสีเทาๆเงินลับๆเงินใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวัง มีโอกาสนะคะมีโชคถูกหวยรวยเบอร์ ซื้อติดๆกันไว้สำหรับคนลัคนาเมถุน อาจจะเจอโชคใหญ่ ได้โชคใหญ่กันเลยทีเดียว วันที่สิบ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีกรกฎ ดาวอังคารย้ายเข้ามาที่ลัคนากรกฎก็คือภพกระดุมพระ นะคะ ลาภะเข้ามาที่กระดุมพระก็ถือว่าโชคใหญ่มาเยือนท่านแน่นอน ช่วงวันที่สิบกลางๆเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ท่านจะลงทุน หุ้น หรือลาภลอย มีโอกาสนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าพออาจารย์บอกว่า มีโอกาสถูกกระหน่ำไปซื้อไม่ได้นะคะ วันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าลัคนาพฤษภเข้าไปภพวินาศนะคะ ก็หมายถึงว่า อาจจะท่านอาจจะได้เดินทางต่างถิ่นแดนไกล นะคะ อาจจะได้ขยับตัวเอง ขยับเขาเรียกว่าขยับพลังงาน ขยับเถอะค่ะ ขยับแล้วดี วันที่สิบเก้า พระเกศย้ายเข้าลัคนาราศีสิงห์ ก็กระตุ้นให้ท่านได้เดินทาง กระตุ้น นะคะ แต่ก็ต้องระวังช่วงนี้นะคะ กระตุ้น เพราะว่า อาจจะเกิดแบบทุกขลาภกับท่านได้ วันที่สามสิบ ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าลัคนาราศีกรกฎ ก็จะเริ่มเข้าเดือน มิถุนาแล้วนะคะ ช่วงเดือนนั้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ ดาวศุกร์กับดาวอังคารอยู่ร่วมกันในภพกระดุมพระ ช่วงนี้ถือว่า ดีนะคะ งานต่างถิ่นต่างแดนจะเข้ามาแล้วได้เงิน การเงินท่านจะดีมากช่วงนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยกลางเดือนสุดท้ายของท่านเนี่ย เรื่องงาน ของชาวลัคนาราศี เมถุน ช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนจะราบรื่น มีผู้ใหญ่คอยอุดหนุนจุนเจือนะคะ ผู้ใหญ่คอย หนุนหลังลูกน้องก็ดัน ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ลัคนาราศีเมถุนมีโอกาส ได้ลาภลอย นะคะ ได้ลาภลอย เป็น อีกหนึ่งลัคนาที่มีความโชคดี ของปีนี้เลยทีเดียว ส่วนเรื่องของความรักของลัคนาราศีเมถุนนั้น ลัคนาราศีเมถุนถ้ามีคู่ให้คู่ให้คู่ซื้อให้นะ โชค โชคลาภมาจากคู่ครอง หรือท่านมีโอกาสได้เจอคู่ ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่ดี สำหรับ ลัคนาเมถุนนะคะ เรื่องคู่อาจจะเจอคู่ครองใหม่ก็ได้ ช่วงนี้เรื่องงานนะคะ หยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองหมด ถือว่ามีโชคมีลาภจากงาน งานที่ทำเดิมอยู่แล้วหรืองานใหม่ๆ ก็ถือว่าจะไปได้ในทางที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ขอให้โชคดีนะคะสำหรับลัคนานี้